สวัสดีค่ะทุกคนพบกับยูกะอีกแล้วนะคะในเกม Play Together วันนี้นะคะเกมอัปเดตใหม่อีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยว่ามันจะมีอัปเดตอะไรบ้างนะคะ ซึ่งยูกะยังไม่ได้รู้อะไรเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ แต่ก็แอบดู spoil มานิดนึงเนอะ เดี๋ยวกดไปพร้อมกันเลยค่ะทุกคน ไอ้มาแล้วไอ้ดูสิว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะอ่ามาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องรอแบบให้มันเข้าที่นิดนึงนะคะ โอเค อ่า นี่คืออะไรอ่ะ กระดานเช็คชื่อ หุยครบเจ็ดวันได้รางวัลอันนี้ด้วยอ่ะ เป็นเหมือนหูฟัง gaming ที่เป็นแบบรูปกระต่าย แต่ว่าตั๋วที่มันเป็นแบบเหมือนไฟฟ้าฟาดอย่างนี้คือไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะทุกคน มันคืออะไรนะ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกทีนึงนะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ challenge กูรูด้านเกม อันนี้คือต้องทำยังไงอ่ะถึงจะได้ อ๋อ มันก็จะมีรางวัลได้เสื้อ ได้กางเกงรองเท้า แล้วก็มีอะไรเนี่ย เป็นป้าย อันนี้น่าจะเป็นหัวนะ น่าจะเป็นหมวก ที่แบบไปดู spoil มานะ คิดว่าน่าจะเป็นหมวก อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ อ๋อ เข้าร่วมเกมปาร์ตี้ดูสิ เราก็จะได้เลเวลห้าเป็นเลเวล เลเวลนี่คือไว้ทำอะไรอะ เราก็จะได้ตั๋วไฟฟ้าหนึ่ง ตั๋วไฟฟ้าไว้ทำอะไรหนอ อ่ะเดี๋ยวเราออกไปก่อนนะคะ ดูสิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ มีข่าวสาร ยอดราชาของราชาแห่งเกม เดี๋ยวไปลองเล่นเกมนี้ดู อ่ะ มาแล้วเกิดอะไรขึ้น อ่ะ มาถึงที่เขาจะให้เราลองเล่นแล้วค่ะ ไปดีกว่า ไปลองเล่นดูสิว่า มันมีอะไรมาใหม่บ้าง คือวันนี้คนเยอะมาก หุย ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ ข้างบนมีมงมีเมฆ เขาจะให้เราไปเข้าข้างในเหรอ อ่า เข้าใจแล้วค่ะทุกคน ตั๋วอันนี้นะคะ ก็เอาไว้ใช้เล่นเกมนี่เอง ซึ่งจะเล่นครั้งละสี่ตั๋วเหรอ ครั้งละสี่ตั๋วเลยเหรอ ไว้ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองกดทีนึง โอเค เริ่มการจับคู่ละ ต้องรออีกนานแค่ไหนอ่ะ แล้วคนออกฉ่ำ อ่ะ สิบเจ็ดคน โอเค ถ้าขึ้นสีเหลืองแบบนี้คือ เขาจะเริ่มเล่นแล้วนะคะ เราต้องเตรียมตัวละ อ่า ได้ยี่สิบสามคน อุ้ยตื่นเต้นนะ อยู่ดีก็มาบังคับให้เล่นเกมอะอะไรอ่ะ แรงเกิน อุ๊ย อันนี้เกมใหม่ ว้าย เกมอะไรอะ เกี่ยวกับน้ำแข็งด้วยอะ โอ๊ย อะไรอะ งงมาก อุ๊ย อ๋อ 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ว้าย ร่วงไปแล้วทุกคน No ไม่นะ No ไม่นะ ฉันแพ้แล้วอะ ไม่ บ๊ายบายทุกคน ตะกี้เกิดอุบัติเหตุนิดนึง อยู่ดีๆจอก็ดำเลยอะ คือเกมอาจจะมีปัญหานิดหน่อยเนาะ แต่ก็เรามาพูดถึงเรื่องอื่นกันดีกว่าว่ามันมีอะไรนอกเหนือจากนั้นบ้างนะคะ อุ๊ย มีแพ็กเกจมาใหม่ทุกคน น่าสวยอยู่นะ แต่ว่ายังไม่เป๊กอะ ยังไม่เป๊กยูกะเท่าไหร่ แต่ใครแบบสนใจอยากจะไปตำก็ไปตำได้เลยนะคะทุกคน อันนี้อะไร อืม แพ็กตู้เกม อันนี้อะไร เป็นแพ็กเกมระเบิด อืม มีอะไรอีกไหม ว้าย กล่องสุ่มใหม่อีกแล้วค่ะ เห็นเขาบอกว่า อียานพาหนะนี้สามารถลงน้ำได้นะคะ สามารถลงน้ำได้แล้วก็อยู่บนบกได้ด้วย แต่ไม่สามารถตกปลาได้ งงเหมือนกัน แต่สวยอยู่นะ ดูเลิศอยู่ ไหนดู costume costume ดูเฉยๆอ่ะ โอ้ แต่ว่าชอบแบบของแต่งบ้านนะ วิ อันนี้แบบลาพันเซลมาก สวยมาก โอเค มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีอะไรแล้วนะคะทุกคน อ่า มีอันนี้ให้กดรับ กดรับได้ห้าครั้งด้วยต่อวัน แปลว่าเราก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด ว้าย รอบนี้ไม่มีอะไรให้ครับ งงมาก ปกติจะมีให้ตลอด จบละ ไม่มีอะไรให้คราฟเลยค่ะ ส่วนมากน่าจะเน้นเรื่องเกมใหม่มากกว่านะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปเล่นเกมอีกรอบหนึ่ง ติดใจอ่ะ เกมเลิศอยู่นะ เกมดูสนุกอ่ะ เนี่ยข้างบนเนี่ยเขาทำอะไรกันอ่ะ ขึ้นไปข้างบนอ่ะ หรือว่าเราจะลองขึ้นไปข้างบนดู ลองลองไปกันดูไหม ว้าย ว้าย เราทำแบบนี้ได้ด้วยหรอ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เล็งเล็งก่อน เล็งเล็งก่อน ว้าย ขึ้นมาได้ด้วยอ่ะ ทุกคน เดี๋ยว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  ฉันว่าฉันมีสก อ้าว กำลังบอกว่าฉันมี skill ในการมองเห็น ที่แบบชัดเจนมาก เป็นคนที่แบบว่า เล่นเกมแบบปีนป่ายเก่งมาก อุ๊ยอุ๊ยได้แล้วหนึ่ง มามา อุ๊ยแต่ว่ามันเริ่มเล็กขึ้นเรื่อยๆอ่ะแล้วเราจะไปถึงไหมอ่ะ อุ๊ย ถึงนี้แหละ ว้าย อีกอันหนึ่ง ว้าย ว้าย no ไม่นะอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงแล้ว อีกแค่นิดเดียวเองคิดว่าถ้ากระโดดอยู่อย่างนี้น่าจะนาน เดี๋ยวลองเล่นเกมอีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นอีกทีหนึ่งดูซิว่า เราจะเล่นผ่านไหม สำหรับเกมใหม่รอบนี้ ว้ายยี่สิบคนค่ะ เตรียมค่ะอุ๊ยอันนี้ก็เป็นเกมใหม่นะเนี่ยเหมือนไม่เคยเห็น ว้าย อันใหม่จริงด้วยอ่ะ ตายละ จะผ่านไหม แต่คิดว่ายูกะต้องผ่าน ว้ายได้ที่ห้าค่ะทุกคน เย้ เลิศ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  แต่ว่าหลังจากที่ทำคลิปอัปเดตอันนี้ก็จะไปทำคลิปอันนี้คลิปหนึ่งนะคะทุกคนก็คือคลิปไปหากบกันค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะคลิปหากบทุกคน คือน่าสนใจอยู่นะอยากทำ challenge อยู่ทุกคนอยากให้ยูกะหากบได้กี่ตัวคอมเมนต์มาเลยค่ะคือจะพยายามหาให้ได้ครบที่ทุกคนอยากให้หานะคะเป็น challenge เป็น challenge โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว น่าจะแบบเกี่ยวกับการอัปเดตเกมใหม่ แล้วก็มีแค่แบบว่า มีอัปเดตแค่ว่ามีกบให้จับใหม่อะไรอย่างนี้ มีแพ็คมาใหม่ เนาะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะยูกะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทุกคนยูกะเพิ่งเห็นว่าในโหมดเกมเขามี game pass ด้วยค่ะเล่นเกมแล้วปลดล็อก pass ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้นู่นนี่นั่นเพชรใดๆตั๋วสุ่มไม่ต้องไปซื้อตั๋วบ่อยแล้ว ทีนี้เราก็เล่นเกมอย่างเดียวช่ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปลดล็อก pass พร้อมๆกันในคลิปอื่นๆต่อไปอย่าลืมติดตามด้วยนะทุกคนบ๊ายบายไปจริงแล้ว